สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูป่าชายเลนนะครับผม ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับผม ข้างหน้านี่ก็จะเป็น ต้นโกงกางนะครับผม อันนี้จะเป็นน้ำกำลังจะลงนะครับผม น้ำลงนะครับ ช่วงเวลาน้ำทะเลลงนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับผมป่าชายเลน ก็จะมีพวกนกกระยาง มาหากินปลานะครับผม ครับ ครับป่าชายเลนนะครับผม ลมเย็นสบายนะครับ ครับ ลมเย็นสบายเลยครับผม อากาศดีนะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นข้างๆคลองนะครับผม เป็นคลองป่าชายเลนนะครับ ป่าโกงกางนะครับ ต้นโกงกางนะครับผม ถ้ามองเข้าไป ไกลๆนู้นจะมีนกกระยางนะครับผม ฝูงนกกระยางนะครับผม หากินปลานะครับ ฝูงนกกระยางนะครับผม ครับ ช่วงน้ำกำลังลงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำก่อยนะครับผม เป็นน้ำก่อยนะครับ น้ำก่อยนี่ก็คือน้ำทะเลครึ่งหนึ่ง น้ำจืดครึ่งหนึ่งนะครับผม น้ำก่อยนี่ก็มีจะมีพวกปลาหมอเทศ ปลาอะไรต่างๆนะครับที่ เอ่อมาอาศัยนะครับผม มาหากิน ตามคลองนะครับผม พามาดูป่าชายเลนนะครับผม นานๆผมก็จะได้ ออกมา ออกมาชมวิวออกมา ทำบุญด้วยออกมาชมวิวด้วยนะครับผม ออกมาท่องเที่ยว นานๆถึงจะได้ออกมาสักครั้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับ ติดตาม คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ